ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Zone4 นะครับ กับผม Next Step CH นะครับ วันนี้จะมาทำอะไร จะมาเกลืออะไรนะครับ จะมาแอบตีบวก skill นะครับ เมื่อกี้แอบไปแล้วแหละ10 skill เอ้ยไม่ใช่10ใบ ใบละ6.5 บาทเลยนะเนี่ย ตีไป10ใบก็65 บาทแล้ว มีบวก7 skill หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาตีลงดีกันนะครับ วันนี้เอาแค่บวก7พอไม่ใช้กันแตกด้วยนะครับ เฮ้ยแต่มีคนขายกันแตกว่ะเอาไงดีวะ รอให้แม่งติด6ก่อนค่อยซื้อแล้วกัน ไปซัดเลยไม่รอไม่รีไม่รออะไรทั้งนั้น จัดเลย เมื่อกี้ตีบวกไป10ใบ ลืมนึกว่า ต้องอัดคลิปไง เสียงโอเคไหมครับวันนี้ ซัดเลยนะครับ ผมลงทุนไป650 บาทนะครับ650 บาท หรือว่าตีไว้ที่6ก่อนดี ค่อยเอากันแตกมาขึ้นดี ยังไงดีวะตีไว้ที่6ทุก skill ก่อนดีป่ะ แล้วค่อยเอากันแตกมาขึ้น โอ้โหกดรอบละ 6.5 บาท 6.5 บาท โอ้โหเฮียลง2ไอ้สัตว์ ลง1แม่งไอ้เฮียควย โอ้ยเฮีย ใบละ 6.5 บาทนะครับ โอ้โห เฮ้ยเอาไงดีวะกู หรือรอซื้อดีวะเฮีย เพื่อคอนเทนต์ครับ เพื่อคนดูครับ จัดไป6ไปดิ6ไปดิ6แล้ววะพอก่อน6แล้วพอก่อน เดี๋ยวค่อยไปซัดขึ้น7ตอนท้ายนะครับ เอาอะไรก่อนดีวะ ดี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 วะ เอาบวก6เหมือนกัน เฮ้ยอันนี้ขายอ๋อรับใบละ6 บาทนึกว่าขายใบละ6จะไปซื้อเพิ่มสักหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยลงบวก0ไอ้เหี้ย กล้องกูเปิดไม่ได้เท่านั้นแหละ ตอนนี้กูกัดฟันแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหลงบวก1ไอ้เหี้ย เกินไปเปล่า <coughs> ระบบตีบวกกลับมาเป็นเหมือนเซิร์ฟ Golden Soft นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เอา skill กับ skill มาบวกกันเหมือนเซิร์ฟ GG นะครับ อันนี้คือ feel เหมือนเล่นเซิร์ฟแรกอะ Golden Soft อะเฮ้ยบวก4แล้วอะ5ไป โอ้4แล้วว่ะ4แล้วว่ะ รับ M ละ80กันเลยนะครับ ตอนนี้เปิดวันที่2นะครับ อันนี้คือเปิดวันที่2นะครับ 6ไปดิ สวย 6แล้วต่อไปลงดีหลังใช้แค่ท่าแค่จำเป็นก่อนนะครับ เอาแค่ท่าที่จำเป็นก่อนเดี๋ยวผมจะไปเก็บเวลลงดันนะครับ ผมมีแฟนเพจใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับข้างใต้คอมเมนต์นะเอ้ยไม่ใช่ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ลิงก์แฟนเพจใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อผมจะกลับมา stream นะครับจะได้ดูกันสดๆมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับแจกของ ช่องนี้รู้อยู่แจกกระจายไม่พูดเยอะ6ไปดิ เฮ้ยเอาเรื่องไอ้นิวเอาเรื่องไอ้นิวมันเอาเรื่องท่านี้ก็ต้องใช้ ไอ้ท่านี้ไม่ต้องบวกเยอะหรอกเอา4พอท่านี้เอา4พอ ท่านี้เอา4พอเดี๋ยวไปเอาท่าทีมไว้ PVP หน่อยเว้ย ลง1แม่งเลย3แล้วครับ4พอ skill นี้4พอ ตอนนี้ได้บวก6 3ท่าแล้วนะครับหมดไป50ใบ ไอ้ skill บวก7นั้นผมไม่ได้ตีนะผมซื้อเข้ามาอุ้ยเฮียกดเลย อุ้ยเฮียจะเอา4เฮีย พอ ไปท่าไหนดีวะ W ไม่เอาเลย ท่าทีมดีกว่า สักบวก4บวก5รับไปบวก 5.5 สภาพ คนเมื่อกี้ยังรับ6เลย กูรับ 6.5 ขาย 1.25M 100 บาทเฮ้ยอันนี้ก็ไม่แพงนะถือว่าไม่แพง ใครอยากดูสดๆก็ฝากกดติดตามเพจผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ บวก4พอบวก4พอ ทีมบวก4พอไอ้เหี้ยกูกดผิดไปกดอันนี้วะ E ครับ เดี๋ยว E จะหวดบวก8ตอนจบ เอาไงดีวะ แม่งเปลืองตังค์วะติดน่าจะยากอยู่ แต่บวก8ก็ราคาหลักพันนะราคาหลักพันนะครับบวก8 6ไปดิ 5แล้วก็6เอ้ยเอา5เอาไต่ไปทีละ skill 5ก่อน5ก่อนอันนี้5ก่อน สวยตัด6ต่อ6สวย6ต่อนี่คือสูตรนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ สวยสูตรรูเตี๋ยว ท่าไหนต่อดีอะ ดีดีหลังหน่อยแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวซัดขึ้น7ทีเดียวเลย คลิปนี้กูน่าจะหมดเป็นพันนะกูว่า ถ้าไม่ติดสัก skill กูว่าพอเลิกอะ ไม่เลิกหรอก เลิกไม่ได้นานๆทีแม่งจะเปิดเซิร์ฟแท้ บวก skill ตั้งแต่วันที่2ไม่ใช่วันนี้วันที่2นะ เปิดเกมอ่ะ เปิดเกมเป็นวันที่2อ่ะไม่ใช่วันนี้วันที่2วันนี้วันที่4เดือนที่5นะครับ เดี๋ยวคนหาว่ากูโม้วันที่2มันยังไม่เปิดเลย กูไม่ได้โม้ครับน้อง เหลือ20ใบตีอะไรต่อดีอะ ตีท่าไหนดีวะ double หน่อยเว้ยเผื่อไปเบิ้ลในซับ ท่าที่เราตีไปเนี่ยมันขายไม่ได้นะครับมันจะขายได้ก็ต่อเมื่อท่าที่เราซื้อมาจาก shop นะครับผมจะทำไว้เล่นเองผมไม่ได้จะ ขายไงผมเลยตีไปเลย ถ้า E ติดบวก8ถึงจะขายได้นะครับ ท่าพวกนี้ผมเอาไว้ใช้เองใส่แค่บวก6บวก7พอละ ไม่ใส่บวก6พอดีกว่าบวก7แม่งเปลืองงบแน่เลยใบกันแตกใบละ80 ถึง 100 บาทนะครับ ตอนนี้ยังหนักอยู่เอาแค่นี้พอก่อนดีไหม แค่นี้ก็650แล้วนะซื้อ E มาอีก500กว่าก็1,000กว่าบาทแล้วนะวันนี้เมื่อวานเปิดไข่อีกนะครับ เสียเงินทุกวันเลยนะครับเกมนี้ แต่ถ้า E ติดบวก8ก็ถือว่าเท่าทุน ยังไงดีวะ แต่มันต้องซื้อกันแตกอะดิ ถ้าไม่กันแตกแม่งแหกปุ๊บราคาหายแน่ บวก5ท่าไหนต่อดี นี่แล้วกัน ซื้อขายแก้วเหลืองบวก4เท่าไหร่วะน่ะ โอ้แม่งขุดได้แก้วเหลืองกันอีกแล้ว อะไรอ่ะเกินไปเปล่า ตีบวก skill มีแต่จนกับจนนะครับดูเงินลดไป370,000แล้วนะครับ เอ้ยบวก4แล้วอ่ะท่านี้ต่อเอาให้มันเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินให้หมดก่อนถึงจะเท่ skill อ่ะ แล้วก็มีสีชมพูแซมแซมไปหน่อยบวก7บวก8แซมแซมไปหน่อย ใบบวกมันแพงไปไงตอนเนี้ยถ้าผมเวล25แล้วลงดันมันได้ป่าวะใบบวกถ้าลงดันได้นี่น่าจะ drop ขายคืนได้อยู่นะ หมดครับ หมดครับ ซัดสัก2ใบเดียววะ เอาใบกันแตก2ใบครับ2ใบดีกว่าเผื่อติด เอากันแตก2ใบครับ อันนี้ผมมาอาศัยแก๊งเขาอยู่นะครับผมยังไม่มีแก๊งนะครับตอนนี้ ก็อยู่กับโยทินมาจากเกมเลซิตี้เหมือนกัน นี่ก็ลุงตินไอ้อ้วนเจ้าเก่า พี่ชายผม ใครสนใจของแคสเนี่ยผมมีขายอยู่นะครับ นี่ โอ้หมาเห่าอีกเฮ้ย มี3อันของแคส ของตัวหญิงอ้วนชายอ้วนแล้วก็เลนะครับ status ดีหมดเลยนะครับสนใจสอบถามได้นะครับไม่รู้ราคาครับ ยังไม่ต้องตีดีกว่านะ ถ้าเขาไม่ตอบเนี่ย มีใบเดียว โอ้โห งั้นไว้ก่อนครับพี่ อะไรโอนคืนอะไรวะกูยังไม่ได้โอนให้มึงเลย พี่ชาย โอเคครับคลิปนี้ก็เสียเงินกันไปพันกว่าบาทนะครับค่าใบบวก650ค่า skill 500นะครับ ก็ได้มาเท่านี้แหละครับ ได้เอ้ย E บวก7ยังไม่ได้ใส่นี่หว่า ไอ้เหี้ยเวลไม่ถึงกูจะใส่ยังไงไอ้เหี้ย ก็ต้องตี skill นี้ดิ เวนตะไลเอ้ยแล้วกดใช้ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้เวลไม่ถึง ต้องใช้ E นี้ไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้บวกสักอันนี้เลย โอ้ไปแล้วคนดูฝากกดติดตามด้วยนะครับแฟนเพจอยู่ลิงก์ข้างล่างนะครับจะทิ้งไว้ให้